สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งฟักแม้วสวนหลังบ้านเด้อจ้ะ เบิ่งสวนหลังบ้านก่อนมื้อนี้ สวนข้างบ้านไว้เบิ่งมื้อหลังจ้ะ ตอนนี้กำลังติดหน่วยเต็มเลยเด้อจ้ะ ติดหน่วยเต็มเลย มีทั้งไอ้หน่วยน้อย หน่วยใหญ่ แล้วกำลังออกดอกติดหน่วยน้อยๆก็มี พุ้นน่ะเบิ่งดู งามงามจ้ะ สะออน ปีนี้อย่างดกเลย ปลูกบ่หลายแต่ว่าดก เอ้า คือมีตัวต่อพร้อมล่ะจ้ะนี่ นี่ตัวต่อเด้นี่ มันสิตอดบ่นี่ ตัวต่อมันมักไอ้มาตอมไอ้ดอกเกสรเด้อจ้ะนี่ ตอมดอกเกสร ตัวต่อ ตัวบักอย่างใหญ่เลยพุ้นน่ะ เป็นตาย้านเด้นี่ เวลามาถ่ายรูปมันมักมา ข้อยก็ย้านอยู่ ดูเถอะ ฟักแม้วข้อย แม่สิเลื่อยเข้าไปในอันสวนเพื่อนบ้านแล้วเด้นี่ บ่ชนะดึงออกมา ดูหน่วยเถอะ อย่างดกเลยจ้ะ นางเลื่อยไปตรงใดเนี่ย นางจะออกหน่วยตามไอ้ เขาเอิ้นหยังนะ ตามไอ้เครือที่ว่าเลื่อยเนาะจ้ะเนาะ คอยระวังตัวต่อจ้ะ โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย น้ำอิหยังย่อย นี่จ้ะ ฟักแม้ว ตรงนี้ออกก่อนเขาเด้นี่ นี่ ตรงนี้ออกก่อนเขา ได้ใหญ่ หมู่ใดออกก่อนนางสิใหญ่แบบนี้ แล้วติดตามมาก็จะเป็นหน่วยน้อยๆจ้ะเนี่ย ตามมา หน่วยน้อยๆ อยู่ปนกับถั่วแปบเลย ถั่วแปบก็เลื่อยขึ้นไปเทิงข้างฟักแม้วพุ้นจ้ะ อยู่นำกันสองอย่าง ถั่วแปบกับฟักแม้ว ตรงนี้ก็หน่วยใหญ่ นึกว่าแต่นางอันจะบ่ออกหน่วยใหญ่อันเร็ว บัดนี้นางก็ใหญ่เอา เร็วๆจ้ะนี่ ดูหน่วยใหญ่ๆตรงนี้ยังไงเลยจ้ะ ดอกเต็มเลยเด้ ดู ดอกอย่างหลาย สะออนจ้ะ ตัดใบออกบ่ค่อยหลาย ที่นี่แสงแดดส่องบ่ถึงแม่จ้ะ เพราะว่ามีทั้งไอ้เครือถั่วแปบกับไอ้ฟักแม้วอยู่นำกัน ข้อยก็ตัดถั่วแปบออกช่วงนั้น แต่ว่าฟักแม้วบ่ได้ตัดจ้ะ ตัดออกน้อยๆ เนาะ อันนี้เครือเข้าไป ของเพื่อนบ้านนี่ต้องดึงออกมาจั่งซี้จ้ะ ป๊าด มันจะไปพันเครืออันนั้นเขาด้วยนะ แล้วอันดึงออกกลับมาก็ขาด ดูถั่วมันติดหน่วยน้อยๆเต็มเลยจ้ะพวกเจ้า พุ้นน่ะ ติดหน่วยน้อยๆเต็มเลยเด้ หน่วยน้อยๆเต็มเลยพุ้น เราต้องคอยระวังตลอดเด้ ซั้นมันจะเลื้อยเข้าสวนเพื่อนบ้านแหม ที่แรกเขาว่าสิตัดออกเด็ดออกบัดทีนี้มันติดหน่วยน้อยเนาะก็เสียดายแหม ดอกหลายนางก็ติดหน่วยน้อยๆ นั่นน่ะ ติดหน่วยน้อยๆ ก็เลยเสียดาย เลยบ่ตัดออก กำลังเป็นดอกใหม่เต็มจ้ะ แต่ว่าดก มะระก็ดกมะระที่ว่าอยู่ในตู้น่ะดกเด้อจ้ะ มะระจีนยังติดเต็มเลย มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บ โอ้โหเข้าไปเยอะเลย พู้นน่ะ แหม สูเลื่อยเข้าไปเฮ็ดหยังล่ะวะสวนเขา ดึงกลับมาแม่ขาดเบิดสร้างมัน มีแต่หน่วยเต็มเลย โอ้ดูไกลๆพุ่นต้องให้แฟนข่อยมาดึงยังหลายเลยเข้าไปเต็มเลยจ้ะ ดูหน่วย เข้าไปสวนเขา ดูอันนี้เถอะ คุมไอ้ ตู้มะระข่อยเบิดเลย หน่วยเต็ม เข้าไปตลอดเลยเนาะพวกเธอนี่เมื่อย โอ้โห ขาดจ้อย เลื่อยคุมทั้งไอ้ เครือไอ้ผักมะระข่อยเบิดเลยจ้ะพู้นน่ะได้เครื่องตู้แล้วข่อยบ่ได้ดึงออกแต่ทีแรกบัดทีนี้นางก็เลยเครือแน่นแล้วเนาะ ตรงนี้หน่วยติดบ่ค่อยหลายเพราะว่ามันเป็นเครือต้นลำต้นขึ้นมันก็เลื่อยออกไปไกลเนาะจ้ะเลื่อยออกไปไกลที่นี้นางก็เลยติดหน่วย บนไกลๆนี่ หน่วย ใหญ่ละ พอกินละ ดูตรงนี้เถอะจะให้เบิ่งเด้อ ว่าเวลานางไอ้เลื่อยไปทางใดน่ะหน่วยจะออกตามเครือน่ะเต็มเลยจ้ะนี่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นหน่วยใหญ่เด้อพวกเจ้าค่อยเบิ่ง พี่ ดูเถอะ นางเลื่อยไปพุ่น เลื่อยไปเลื่อยไป เห็นบ่ ดูหน่วยเถอะหน่วยยังดกเลยจ้ะ หน่วยเป็นแถวออกมาเลยจ้ะนี่ เวลานางเท้ายอดไปถึงไหนนางก็จะออกหน่วยถึงนั่นเลยจ้ะ นี่หน่วยน้อยๆ ออกมาเต็มเลย ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือกันนั่นสิได้ดึงกลับมาอีกแล้วพุ่นจะเข้าไปสวนเขา ดูหน่วยให้เบิ่งหน่วยของนางตัว หน่วยเต็มเลยพุ่นน่ะ ดกคักกันยังวะ หน่วยออกตามเครือ หน่วยส่ำนี่เอาไปต้มกินแซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่มันอ่อนเนาะ ต้มจิ้มน้ำพริกอย่างแซ่บเลย อันนี้บ่มีหนามดอกจ้ะผู้บางคนมันปลูกพันธุ์ที่ว่ามีหนามเด้อโอ้ยหนามก็ปักมือซะแล้วเนาะ อันนี้บ่แม่นหนามเด้นี่ นี่ ดู หน่อยน้อยบ่สนะอัน ตะกี้ข้อยก็ เด็ดยอดที่ว่า เขาเอิ้นอิหยังเหรอที่ว่ามันแตกยอดเพิ่มขึ้นมาพิเศษอะเนี่ยแบบนี้นะทิ้งตั้งหลายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันจะได้บ่ได้แย่งพลังงานกันแหม มาดูฝั่งนี้ทีนี้ ฝนตก อัน ใบน้ำก็ เกาะอยู่ตามใบไม้อยู่จ้ะ ดูหน่อยนี่ด้วย ดูนี่ แหมดูสะอ่อนเนาะ ดูตรงนี้ดูจะเข้าไปสวนเพื่อนบ้านอีกแล้ว เออเข้าไปหลายน่ะแฟนข่อยแล้วมาดึงออกหลายรอบแล้วนางก็พากันเข้าไป ถ้า2-3มื้อเฮาบ่มาเบิ่งนี่นางเลื่อยอย่างเร็วเด้อจ้ะ ดูหน่อยๆไปน่ะ เต็มเลย ไปมาอันที่ตรงนี้ ที่ข่อยปลูกว่าจะกินยอดเด้อ มันขึ้นมาหงำกันเบิดเลยอันที่ว่าปลูกที่ข้างถึงเนาะ ก็เลยแตกยอดบ่งามเด้อจ้ะ มันบ่ได้รับแสงแดด มันมืด เพราะว่าแย่งแสงแดดกันเบิดเลย หน่วยนี่คือใหญ่แท้นี่ดูนี่นี่ เหมือนจะแก่เลยนี่ ใหญ่กว่าเขาเลยจ้ะ ปีหน้าจะบ่ปลูกแล้วจ้ะ ปลูกแค่ปีนี้แหละ จะเก็บสวน ปีหน้าจะเก็บสวนไอ้ อยู่ฮอลแลนด์อีกปีนึง ก็เลยสิบ่ปลูกผักสิเริ่มเก็บของเก็บบ้านจะขายบ้านไปอยู่เมืองไทยจ้ะย้ายบ้าน ดอกหลายหลาย เข้าไปแต่สวนเขาสูเนี่ย ดู ข่อยเอาตะข่ายกั้นไว้เฮ็ดตะข่ายกั้นไว้บ่ให้แมวเขามาเพื่อนบ้านเขามีแมว2-3ตัว ซั่นไอ้มันจะเข้ามาสวนข่อยจ้ะ ข่อยย้านมันเข้ามาขี้ข่อยก็เลยกั้น รั้วไปเบิดเลยข่อยบ่ให้แมวเข้ามาเด้สวนข่อย แมวเพื่อนบ้านเดี๋ยวมันสิโดดเข้ามาจ้ะ นี่ตรงนี้ก็บ่ค่อยหลายเด้อจ้ะนี่ ตรงนี้ก็บ่ค่อยหลายมันมืดเนาะ แต่ว่ามันจะแตกไปทางพุ่นมันจะดกอยู่ทางพุ่นน่ะดกคักหมู่ที่ว่า เลื่อยออกไปนี่ มีทั้งหน่วยน้อยๆหน่วยน้อยๆกำลังออกมาเต็มเลยจ้ะดกแต่ตรงนี้มันจะเป็น ตรงที่ว่าเฮาปลูกน่ะมันจะเริ่มขึ้นข้างมันจะบ่มีหน่วย มันจะมีแต่ว่ามันเลื่อยออกไปแล้วมันจะมีหน่วยแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าหน่วยขอดๆ แบบนี้บ่ค่อยงามเด้นี่ นี่หน่วยขอดๆ น้อยๆ นี่ จะบ่ค่อยงามรูปทรงดู ดูกุหลาบเพื่อนบ้านอยู่ ใหญ่ขึ้นมาข้างรั้วก็บ่ตัดออกเว้ย มันดันฮั้ว ฝรั่งนี่ก็ได้ ฝรั่งเพื่อนบ้าน ดูยอด ดึงกลับลงมา ดึงกลับลงมานางก็ติดหน่วยเนาะจ้ะ นี่ หน่วยตุปุติปิอยู่นี่น้อยๆ สิตัดทิ้ง ข้อยว่าสิตัดออก ข้อยก็เลยเห็นมันกำลังติดหน่วยน้อย ข้อยก็เสียดาย ก็เลยว่าให้นางติดหน่วยน้อยซะ เอาไว้ตัดกินเก็บกินจ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดนางทิ้ง เสียดาย ปลูกมาตั้งโดนเนาะจ้ะ แต่ว่าหลายคัก แม่พุ้นน่ะ เข้าไปในสวนเขา เข้าสวนเพื่อนบ้าน เอาตัวต่อนี่ตามมาฝั่งนี้แล้วล่ะ ตัวต่อเด้อจ้ะ เขามาดูดน้ำหวานของดอกไม้ ย่าน ดูตรงนี้ก็หลายหลาย กำลังติดหน่วยน้อยๆ พุ้นน่ะ ดูดอกก็เต็มเลยจ้ะ กำลังกินแซ่บเด้นี่ อ่อนๆ นี่กินแซ่บจ้ะ ไปต้มจิ้มเอาไปแกง แซ่บหลาย เพราะว่าเฮากินเทิงเม็ดน้อยเนาะ เม็ดอ่อนมัน ตรงนั้นไปแน่นกันอยู่ อาญะเลยบัดทีนี้ ดู แน่นกันอยู่ เลื่อยขึ้นตู้บักเขือเขาแล้วพุ้น ดูตรงนี้ก็หลายนี่ สิไปแย่งแดดตู้บักเขือข่อยแล้วพุ้น จักหน่อยบักเขือข่อยสิบ่มีแดดแล้ว นกหลายจ้ะ เสียงนก เสียงนก นกธรรมชาติหลายหลายเด้ ถ้าเฮามองบ่ดีจะมองบ่เห็นหน่วยฟักแม้วเด้อ ใบบัง ใบของนางบังจ้ะ หน่วยนี้เด้อ หน่วยนี้ก็บ่งามนี่ เป็นป่อมๆ รูปทรงบ่งาม แม่ ถั่วแปบข่อยอย่างหลายเลย สิได้เอาไปซุปนะ เบิ่ง ให้เบิ่งถั่วแปบพร้อมเด้อพุ้นน่ะ หลายเนาะ ผักปลอดสารเด้อจ้ะ ผักปลูกอยู่นี่ปลอดสารทุกอย่างเลย บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงคือบ้านเฮาเด้ ปลูกแค่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยโดนๆ ปีหนึ่งใส่สองสามรอบแบบเนี้ย แล้วนางก็จะงามเองจ้ะ บ่มีแมลงดอก พวกพริก พวกบักเขือคือกัน มะระคือกัน ปลูกแบบธรรมชาติจ้ะ กินแซ่บปลอดสารแหม ดูตรงนี้งามบ่ นี่งาม เบิดแล้วจ้ะสวนนี่เบิดแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปเบิ่งอันสวนด้านข้างบ้านจ้ะ สวนด้านข้างบ้านก็มีอีก เดี๋ยวคลิปนี้จบลงกันนี่ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะพามาเบิ่งอย่างใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า